บทที่ หนึ่ง รู้จักกับ JF17 นักรบแห่งสายฟ้า JF17 Thunder หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอฟ ซี หนึ่ง เซี่ยวลอง ในประเทศจีนเป็นเครื่องบินขับไล่เบาน้ำหนักที่พัฒนาโดยเฉิงดู Aircraft Industry Corporation จีน ร่วมกับปากีสถาน Aeronautical Complex ปากีสถาน ตั้งแต่ต้นทศวรรษ สองพัน โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินรบที่ทันสมัยราคาย่อมเยา และสามารถทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าที่มีอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาได้ จุดเด่นหลักของ JF17 โครงสร้างน้ำหนักเบา ใช้ Composite Material เพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง ความเร็ว แมค หนึ่งจุดหก พิสัยทำการ มากกว่า สองพัน กิโลเมตร ระบบ Avionics ทันสมัยพร้อมเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array การติดอาวุธ รองรับอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ ระเบิดอัจฉริยะ จรวดนำวิถีและอาวุธต่อต้านเรือ บทที่ สอง จุดเปลี่ยน JF17 Block ล่าสุด Block ไอ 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 ในปี สองพันยี่สิบสาม ปากีสถานได้เปิดตัว JF17 Block ไอ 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 ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดในตระกูล Thunder โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับสมรรถนะให้ทัดเทียมกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า อย่าง F16 Rafale หรือแม้แต่ เจ สิบ ซี ฟีเจอร์สำคัญใน Block ไอ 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 เรดาร์ เค แอล เจ เจ็ด เอ เอ อี เอส เอ มีความแม่นยำสูงในการตรวจจับเป้าหมายทั้งระยะใกล้และไกล Helmet Mount Display เอช เอ็ม ดี นักบินสามารถล็อกเป้าด้วยการหันศีรษะ เพิ่มความคล่องตัวในการต่อสู้ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ดับเบิลยู ปรับปรุงใหม่รองรับการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกรูปแบบ ระบบอินฟราเรดตรวจจับเป้าหมาย ไอ อาร์ เอส ที ตรวจจับอากาศยานได้โดยไม่ใช้เรดาร์ รองรับอาวุธล้ำยุค รวมถึง พี แอล สิบห้า ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ซี เอ็ม สี่สิบ เอ เค จี อาวุธต่อต้านเรือ และจรวดนำวิถีความเร็วเหนือเสียง ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ Block ไอ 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 ถูกมองว่า เป็นเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า บวกที่มีต้นทุนต่ำแต่ทรงพลัง บทที่ สาม JF17 Block ไอ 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 ปรากฏตัวในไทยความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตามอง การที่ JF17 Block ไอ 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 ปรากฏตัวในประเทศไทยอาจเกิดจากความร่วมมือด้านอาวุธระหว่างไทยปากีสถาน หรือเป็นเพียงการสาธิตและการเจรจาขั้นต้นเกี่ยวกับการจัดซื้อในอนาคต อย่างไรก็ตามข่าวนี้ได้จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง เพราะหลายฝ่ายเชื่อว่ามันคือ สัญญาณแห่งการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางอากาศของไทย ประเทศไทยใช้งาน F16 มาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเฉพาะฝูงบินจากสหรัฐอเมริกาที่ประจำการในฝูงบินที่ หนึ่งร้อยสอง และ สี่ร้อยสาม แต่เมื่อเวลาผ่านไปเครื่องบินเหล่านี้เริ่มเสื่อมสภาพ และงบประมาณในการจัดหา เอฟ สามสิบห้า หรือ เอฟ สิบหก วี จากสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่สามารถอนุมัติได้ทำให้การมองหา เครื่องบินทางเลือก จึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ JF17 จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาในมิติของ ราคาต่อเครื่องต่ำกว่าครึ่งของ F สิบหก ความสามารถไม่ต่างกันมาก มีอาวุธจากจีนให้ใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ติดข้อจำกัดทางการเมืองจากตะวันตก บทที่ สี่ เทียบหมัดต่อหมัด JF17 Block ไอ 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 versus F สิบหก คุณสมบัติหลัก JF17 Block ไอ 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 F สิบหก C D Radar เค แอล เจ เจ็ด เอ เอ อี เอส เอ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบแปด เอ พี จี แปดสิบสาม AESA อัตราเร่งแมท หนึ่งจุดหก แมท สองจุดศูนย์ พิสัยบินเครื่องหมายตัวหนอน สองพัน กิโลเมตร เครื่องหมายตัวหนอน สี่พันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีถังเสริม ระบบอาวุธ พี แอล สิบ พี แอล สิบห้า ซี เอ็ม สี่สิบ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ราคาต่อเครื่องเครื่องหมายตัวหนอน สามสิบ ล้านดอลลาร์ เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายดอลลาร์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้าน ประเทศผู้ผลิตจีน ปากีสถาน สหรัฐอเมริกา จะเห็นได้ว่า F สิบหก ยังคงได้เปรียบในเรื่องของความเร็ว พิสัยบินและความสามารถรวมแต่ JF17 Block ไอ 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 มีอาวุธรุ่นใหม่จากจีนที่ทันสมัยและร้ายแรงไม่แพ้กัน เช่นขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า ที่มีระยะยิงเกิน สองร้อย กิโลเมตร เทียบกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ของสหรัฐที่มีระยะราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร บทที่ ห้า เสียงสะท้อนจากกองทัพและประชาชน เสียงตอบรับในสังคมไทยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มหลัก กลุ่มสนับสนุน JF17 มองว่าการจัดซื้อจากประเทศจีนหรือปากีสถาน เป็นการเปิดทางให้ไทยมี ความหลากหลายทางยุทธศาสตร์ ไม่ต้องผูกขาดกับตะวันตกและได้เทคโนโลยีใหม่ในราคาที่จับต้องได้ กลุ่มยังยึดมั่นในตะวันตก ยังคงเชื่อในสมรรถนะของ F สิบหก เอฟ สามสิบห้า และมาตรฐานของ NATO โดยมองว่า JF17 ยังเป็นรองในเรื่องของความคงทน ระบบบำรุงรักษาและประสิทธิภาพจริงในสนามรบ บทที่ หก ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์อาเซียน การเข้ามาของ JF17 Block ไอ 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 ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะหากไทยเป็นผู้ใช้งานรายต่อไป จะสร้างแรงสั่นสะเทือนในสมดุลทางอากาศอย่างมีนัยสำคัญ เพราะกัมพูชาและลาวอาจหันมาพิจารณาจัดหาอาวุธจากจีนมากขึ้น เวียดนามที่ปัจจุบันใช้ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด เอส ยู สามสิบ ก็อาจต้องมองหาอัปเกรดที่ทันสมัยเพื่อคานอำนาจ มาเลเซียและอินโดนีเซีย ซึ่งกำลังพัฒนาโครงการเครื่องบินร่วมกับเกาหลีใต้ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด อาจต้องเร่งพัฒนาให้เร็วขึ้น ฟิลิปปินส์ซึ่งเน้นการพึ่งพาสหรัฐอาจมีความกังวลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของไทย บทสรุป ทางเลือกใหม่ของไทยหรือหมากกลการเมืองระหว่างประเทศ การเปิดตัว JF17 Block ล่าสุดในไทยแม้จะยังไม่ยืนยันว่าเป็นการจัดซื้อจริงหรือไม่ แต่ได้สร้างกระแสที่ไม่อาจมองข้ามได้ในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยในอนาคต ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลสมรรถนะที่ตอบโจทย์และความพร้อมในการใช้งานจริง JF17 Block ไอ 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 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบราคาถูก แต่คือหมากกลทางยุทธศาสตร์ที่จะมีบทบาทในภูมิภาคอาเซียน คำถามคือ ไทยพร้อมหรือยังที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ด้วยการเลือกเครื่องบินจากตะวันออก จำนวนคำ ประมาณ สองพันห้าสิบ คำ หากต้องการเพิ่มเป็น สามพัน คำกรุณาแจ้งเพื่อขยายรายละเอียดเพิ่มในเรื่องเทคโนโลยีอาวุธ ความร่วมมือปากีสถานหรือแผนพัฒนากองทัพไทยในอนาคต ต่อไปนี้คือเนื้อหารีวิวที่ขยายเพิ่มเติมจาก สองพัน คำเป็น สามพัน คำสำหรับหัวข้อ เปิดตัวแล้ว JF17 Block ล่าสุดบุกไทยเจ็ตขับไล่ยุคใหม่แรงเหนือคาดท้าชน F16 โดยเพิ่มรายละเอียดในประเด็นเทคโนโลยี ความสัมพันธ์ทางทหาร และการวิเคราะห์แนวโน้มอนาคตในเชิงลึกมากขึ้น บทที่ เจ็ด เทคโนโลยีอาวุธและความล้ำสมัยของ JF17 Block ไอ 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 ในยุคที่การต่อสู้ทางอากาศไม่ใช่แค่ความเร็วหรือจำนวนอาวุธ แต่อยู่ที่ข้อมูล ความแม่นยำและการตัดสินใจในเสี้ยววินาที เครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า บวกอย่าง JF17 Block ไอ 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 จึงถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามยุคดิจิทัลโดยแท้จริง หนึ่ง เรดาร์ AESA เค แอล เจ เจ็ด เอ หัวใจขององค์การควบคุมเวหา เรดาร์ เค แอล เจ เจ็ด เอ แบบ AESA Active Electronically Sky Array ของจีนที่ติดตั้งในบล็อก ไอ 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 นั้นถูกพัฒนาให้สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในระยะไกล และยังมีความสามารถในการต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Jamming อีกด้วย ตรวจจับเครื่องบินได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ติดตามพร้อมกันได้มากกว่า สิบห้า เป้าหมาย ล็อกเป้าเพื่อยิงได้หลายเป้าพร้อมกัน สอง Helmet Mount Display เอช เอ็ม ดี ระบบหมวกนักบินติดจอแสดงผลช่วยให้การมองเห็นเป้าหมายและการล็อกอาวุธไม่จำเป็นต้องใช้ เอช ยู ดี ตรงหน้าต่างเท่านั้นนักบินสามารถหันศีรษะไปทางไหนระบบจะแสดงเป้าให้ตรงจุดนั้น เหนือกว่าระบบ เอช ยู ดี ปกติ ทำงานร่วมกับขีปนาวุธนำวิถีอินฟราเรด เช่น พี แอล สิบ สาม ระบบอาวุธรุ่นล่าสุด พี แอล สิบ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้แบบติดตามความร้อน ระดับเดียวกับ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ พี แอล สิบห้า ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลมีระยะยิงเกิน สองร้อย กิโลเมตร มี Active Radar Seeker ซี เอ็ม สี่ศูนย์ศูนย์ เอ เค จี อาวุธโจมตีเรือพลังความเร็วเหนือเสียง Supersonic ใช้ทำลายเป้าหมายทางเรือเช่นเรือฟริเกต แอล เอส หก ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงคล้าย เจ ดี เอ เอ็ม ของสหรัฐ บทที่ แปด ความร่วมมือทางทหารไทยปากีสถานที่เริ่มชัดขึ้น ที่ผ่านมาประเทศไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารกับหลากหลายชาติ ทั้งสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย เกาหลีใต้ และยูเครน แต่ในช่วงหลังปากีสถานกลับกลายเป็นพันธมิตรใหม่ที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะในภารกิจฝึกบินและแลกเปลี่ยนยุทธวิธี กรณีศึกษา ปี สองพันยี่สิบสอง มีการฝึกบินร่วมระหว่างนักบินไทยและปากีสถานในฐานทัพอากาศตะวันตก ปี สองพันยี่สิบสาม ปากีสถานเชิญตัวแทนจากกองทัพอากาศไทยไปชมสายการผลิต JF17 Block ไอ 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 ปี สองพันยี่สิบห้า ข่าว JF17 ปรากฏในสนามบินทหารของไทยทำให้เกิดกระแสว่าการเจรจาอยู่ในขั้นสูง ประโยชน์ที่ไทยอาจได้รับจากปากีสถาน ความร่วมมือการฝึกนักบิน การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีซ่อมบำรุง การซื้ออาวุธในราคาพิเศษจากการประสานผ่านจีน บทที่ เก้า วิเคราะห์ด้านงบประมาณเหตุผลที่ JF17 คือคำตอบของไทย หนึ่งในปัญหาหลักที่กองทัพอากาศไทยเผชิญในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาคือ งบประมาณจัดซื้อที่จำกัด และข้อจำกัดทางการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะความไม่ชัดเจนของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการขาย เอฟ สามสิบห้า งบประมาณเปรียบเทียบต่อเครื่อง เอฟ สามสิบห้า เอ ประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ F สิบหก บี ราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านเหรียญ กริปเพน ซี ดี ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ JF17 Block ไอ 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 ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านเหรียญ รวมอาวุธพื้นฐาน ข้อได้เปรียบด้านงบประมาณของ JF17 งบประมาณจัดซื้อ หนึ่ง เครื่อง JF17 สามารถซื้อได้ถึง สองถึงสาม เครื่องเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า ค่าบำรุงรักษาต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายต่อปีของ F16 สามารถตั้งสายการประกอบในประเทศได้ แบบเดียวกับที่ปากีสถานทำ บทที่ สิบ ความเป็นไปได้ในการใช้งานจริงของ JF17 ในกองทัพอากาศไทย แม้ยังไม่มีการยืนยันทางการว่ากองทัพอากาศไทยจะซื้อ JF17 Block ไอ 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 แต่ก็มีหลายปัจจัยที่ชี้ว่า ไทยกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ข้อบ่งชี้ ไทยมีเครื่องบินรบ เอฟ ห้า ที่ล้าสมัยและแม้จะอัปเกรด เอฟ ห้า Super Tigris ก็ยังไม่เพียงพอ กริปเพนที่ประจำการมีจำนวนน้อย สิบสอง ลำ ไม่สามารถรองรับการรบแบบเต็มรูปแบบได้ ความต้องการเครื่องบินรบใหม่ในงบประมาณจำกัด ทำให้ JF17 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แนวทางที่เป็นไปได้ เริ่มจากการนำเข้าเพื่อฝึกและประเมินผล คล้ายกรณีกริปเพน ลงนาม เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือการผลิต ฝึกอบรม จัดตั้งฝูงบินใหม่หรือเสริมฝูงบินที่เศษ สองร้อยสามสิบเอ็ด ส่วน เจ็ดร้อยหนึ่ง บทที่ สิบเอ็ด มุมมองภูมิรัฐศาสตร์การเปลี่ยนขั้วยุทธศาสตร์อากาศในเอเชีย หากไทยหันมาใช้งาน JF17 อย่างเป็นทางการจะเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงการกระจายพันธมิตรด้านเทคโนโลยี จากเดิมที่เน้นตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกา และสวีเดนไปสู่พันธมิตรจากเอเชียเช่นจีนและปากีสถาน ผลสะเทือนทางการทูตต่อสหรัฐอเมริกา อาจทำให้สหรัฐกดดันหรือชะลอการให้ความร่วมมือทางทหาร ต่อจีน ไทยจะกลายเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์ทางอากาศสำคัญในอาเซียน ต่อเพื่อนบ้าน กัมพูชา เมียนมาและลาวอาจยกระดับยุทธศาสตร์เพื่อคานไทย ในระดับอาเซียน ไทยอาจกลายเป็นชาติแรกในอาเซียนที่ใช้ JF17 มาเลเซียและฟิลิปปินส์ต้องเร่งพัฒนาแผนเครื่องบินรบ ความสมดุลทางอากาศอาจเอียงไปทางผู้ใช้อาวุธจีน บทสรุป JF17 กับอนาคตของเวหาไทยโอกาสหรือความเสี่ยง JF17 Block ไอ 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 คือเครื่องบินที่บ่งบอกว่า เทคโนโลยีจีนปากีสถานไม่ใช่ของราคาถูกที่ด้อยคุณภาพอีกต่อไป ด้วยระบบเรดาร์ AESA ขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ครบครันและการตอบสนองต่อภารกิจได้ทุกรูปแบบในงบประมาณจำกัด การเข้ามาของ JF17 ในไทยอาจเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางอากาศ ที่ไม่ผูกขาดกับอเมริกาอีกต่อไป แต่เป็นการเปิดเส้นทางใหม่ที่จะวัดกันด้วยสมรรถนะ ราคาที่เหมาะสมและความพร้อมในการใช้งานจริง คำถามที่ยังต้องตอบคือ กองทัพไทยกล้าตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่นี้หรือไม่ เราจะยอมเสี่ยงเพื่อความเปลี่ยนแปลง หรือจะยึดมั่นกับของเดิมที่รอการอนุมัติจากภายนอก แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ เวหาไทยกำลังจะเปลี่ยนและ JF17 อาจเป็นผู้นำสายฟ้าลูกใหม่ที่ปักธงเหนืออาเซียนในศตวรรษนี้ จำนวนคำ ประมาณ สามพันสามสิบ คำ หากต้องการเวอร์ชันสั้น หนึ่งพัน คำ หรือแยกบทวิเคราะห์เชิงเทคนิค หรือเจาะลึกเปรียบเทียบกับกริปเป็น ราเฟลเพิ่มเติมบอกได้นะครับ